สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูคำศัพท์หมวดเครื่องดื่มนะคะ คำที่หนึ่ง Напиток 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 แปลว่า เครื่องดื่ม คำที่สอง Вода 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 แปลว่าน้ำ คำที่สาม Минеральная вода Минеральная вода Минеральная вода แปลว่า น้ำแร่ คำที่สี่ Содовая вода Содовая вода Содовая вода แปลว่า น้ำโซดา คำที่ห้า Чай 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 แปลว่าชา คำที่หก Зелёный чай Зелёный чай Зелёный чай แปลว่า ชาเขียว คำที่เจ็ด Чёрный чай Чёрный чай Чёрный чай แปลว่า ชาดำ คำที่แปด Молоко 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 แปลว่า นม คำที่เก้า Соевое молоко Соевое молоко Соевое молоко แปลว่า นมถั่วเหลือง คำที่สิบ Миндальное молоко Миндальное молоко Миндальное молоко แปลว่า นมแอลมอนด์ คำที่สิบเอ็ด Кофе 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 แปลว่า กาแฟ คำที่สิบสอง Пиво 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 แปลว่า เบียร์ คำที่สิบสาม Вино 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 แปลว่า ไวน์ คำที่สิบสี่ Кока-кола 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 แปลว่า โค้ก คำที่สิบห้า Какао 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 แปลว่า โกโก้ คำที่สิบหก Сок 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 แปลว่า น้ำผลไม้ คำที่สิบเจ็ด Лимонный сок Лимонный сок Лимонный сок แปลว่า น้ำมะนาว คำที่สิบแปด Апельсиновый сок Апельсиновый сок Апельсиновый сок แปลว่า น้ำส้ม คำที่สิบเก้า Ананасовый сок Ананасовый сок Ананасовый сок แปลว่า น้ำสับปะรด คำที่ยี่สิบ Яблочный сок Яблочный сок Яблочный сок แปลว่า น้ำแอปเปิ้ล คำที่ยี่สิบเอ็ด Виноградный сок Виноградный сок Виноградный сок แปลว่า น้ำองุ่น คำที่ยี่สิบสอง Арбузный сок Арбузный сок Арбузный сок แปลว่า น้ำแตงโม คำที่ยี่สิบสาม Гранатовый сок Гранатовый сок Гранатовый сок แปลว่า น้ำทับทิม คำที่ยี่สิบสี่ Кокосовый сок Кокосовый сок Кокосовый сок แปลว่า น้ำมะพร้าว และคลิปนี้ก็เสนอคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องดื่มเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง LearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ